ข่าวดีวันที่ 15 ธันวาคมนี้ จ่ายเงินเยียวยาอีกคนละ 1,500 บาท สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ คุณได้สิทธิ์นี้หรือไม่ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะที่ในวันที่ 15 ธันวาคมนี้นะคะ ทางรัฐบาลนะคะก็จะทำการจ่ายเงินเยียวยาให้กับคนกลุ่มนี้อีกหนึ่งกลุ่มนะคะ ซึ่งก็จะได้รับอยู่ที่คนละ 1,500 บาทนะคะ ซึ่งเงินส่วนนี้นะคะก็สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ คุณได้สิทธิ์นี้หรือไม่เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะคะ ซึ่งเงินจำนวน 1,500 บาทที่จะจ่ายให้ในวันที่ 15 ธันวาคมนี้นะคะ นั่นก็คือเงินค่าป่วยการอสมนะคะ ซึ่งก็เป็นเงินเดือนประจำเดือนพฤศจิกายน 2563 นะคะ ที่จะจ่ายให้ในวันที่ 15 ธันวาคม 2563 นะคะ ซึ่งปกติแล้วนะคะ เงินเดือนของอสมนะคะ ก็จะได้รับอยู่ที่คนละ 1,000 บาทนะคะ ทีนี้นะคะทางด้านนายอนุทินชาญวีรกุลนะคะ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ก็ได้แจ้งข่าวดีนะคะว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.นะคะ ก็ได้ไฟเขียวจ่ายค่าตอบแทนอสม.เพิ่มเดือนละ 500 บาทอีก 3 เดือนนะคะ นั่นก็คือในรอบของเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม 2563 เดือนละ 500 บาท รวมเป็น 1,500 บาทต่อคนนะคะ ทีนี้นะคะในวันที่ 15 ธันวาคม 2563 นี้นะคะอสม.นะคะก็จะได้รับเพิ่มขึ้นมาอีก 500 บาทนะคะ รวมกับเงินเดือนที่เคยได้รับปกติอยู่แล้วจำนวน 1,000 บาทนะคะ รวมแล้วนะคะอสม.ก็จะได้รับเงินอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะ ในวันที่ 15 ธันวาคมนี้นะคะ ซึ่งเงินส่วนนี้นะคะก็สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ